กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับ อ่ะกลับมาพบกับผมอีกแล้วพี่ๆบอย พระรองครับ EP นี้เป็น EP ที่266 EP ที่266มาแล้วพี่ๆหลังจากหายไปหลายวัน ทำร่างกายอยู่พี่ๆถ้าเป็นนักมวยก็คงทำร่างกายอ่ะ พักฟื้นนะครับ โอ้ยไม่คิดว่า มันจะโหดขนาดนี้นะครับ มีสวิงขึ้นมารอบ2ด้วยนะพี่ๆอาการเหมือน3วันแรกเลย <laughs> พูดแค่นี้แหละครับนอนไม่ได้เลยนะครับนี่เพิ่งดีขึ้นนะครับวันอาทิตย์พอดีแหละไม่ได้ทำงานได้พักช่วงกลางวันนะครับ มาพี่ๆก็กราบขอโทษขออภัยคุณน้าคุณอาหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้รับสายนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่า ปิดเสียงไว้นะครับอยากพักช่วงกลางวันนะครับ มีเวลาพักช่วงกลางวันก็เลย นอนให้เต็มที่นะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีมากแล้วนะครับพี่ๆโอ้โหพิษมันร้ายแรงมีลูกบอกลูกนะพี่ๆย้ำอีกทีนะครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับ เลิกได้ตอนนี้เลิกเลยนะครับเลิกเลยนะครับ มีน้องที่ทำงานบอย พระรองนะครับเลิกไม่ได้ต้องออกจากงานเลยนะครับเพราะว่าสั่นมันสั่นมันทำให้กระตุก นอนไม่ได้อยู่ไม่ได้นะครับพี่ๆ พืช ชนิดนี้นะครับ เลิกได้เลิกนะครับพวกที่เคี้ยวส่วนมากไม่เป็นไรนะครับส่วนมากจะกินน้ำต้มนะครับจะเป็นนะครับ ถ้าเคี้ยวมานานๆก็เป็นเหมือนกันนะไม่ได้กินก็ปวดเมื่อย ลองดูนะพี่ๆมาวันนี้เข้าเรื่องของเรา สำหรับใครที่รอบอย พระรองอยู่นะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อ 0655864932 มีปลายทางนะ พี่ๆมีปลายทางแล้วก็มีค่าส่ง50 บาทนะครับเผื่อพี่ๆเข้ามาใหม่หลายท่านยังไม่ทราบนะครับว่ามีค่าส่งด้วยหรอมีนะครับ แต่ก่อนผมไม่เก็บนะเพราะว่าผมจะบวกไปในตัวเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้คือให้ราคาจริงๆเลยนะครับจะได้รู้ไปว่ามีค่าส่งนะครับ มา เอานี่ดีกว่านี่รายการแรก หลวงพ่อทองนะครับอันนี้เป็นชุดเก็บผมนะผมแบ่งไว้เก็บไป ซื้อมาน่าจะประมาณ10 กว่าองค์นะครับ นี่ไม่มีกล่องนะเป็น เหรียญเสมา ที่งานใน เรียกว่าไงนะสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ จังหวัดชัยภูมิจัดสร้างนะครับพี่ๆ เพราะว่าแต่ก่อนหลวงพ่ออยู่ วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะอันนี้เป็นเนื้อ ออกเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อชนวนสตะนะ นี่ออกเป็นผิวลุ้ง นี่แกะบล็อกคมๆเลยพี่ๆนี่ วันนี้ก็เป็นงานมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคล76 ปีนะพี่ๆ31 สิงหาคมนะครับเป็นวันเกิดหลวงพ่อนี่อันนี้หมายเลข23นะ หลวงพ่อ76 ปีแล้วนะพี่ๆ น่าจะ50 กว่าพรรษานะ นี่ข้างหลังเป็นองค์ท้าวเวส นี่องค์ที่1เดี๋ยว องค์ที่1 เดี๋ยวให้ราคาเท่ากันเลยดีกว่า ที่จริงเช่ามาคนละราคานะ นี่ก็ตีรวมๆมา นี่ อันนี้ลงยานะพี่ๆ ใครชอบงานแบบไหนบางคนก็ชอบงานเพียวๆนะบางคนก็ไม่ชอบงานลงยา หลายๆท่านก็สั่งบอย พระรองไว้อยู่นะ แต่ ก็ไม่ได้มานะหลวงพ่อที่สั่ง ไม่ได้เดินเลยโอ้โหพี่คมนะ นี่ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะแกะบล็อกสวยบล็อกคมนะสมกับที่ เป็นของสมาคมนะครับ นี่มีอนาคตแน่นอนภาพแบบนี้นะครับ แต่ก็คงไม่ใช่โอ้ยอันนี้หมายเลข23เหมือนกันเหรอ อันนี้หมายเลขอะไรอันนี้ก็23อ้าวเลขเดียวกันเลย แต่คนละเนื้อนะพี่ๆคนละเนื้อนะครับ นี่ใครยกคู่นี้ไปเลข23นะใครถูกโฉลกนะ เอาองค์ละ80 บาทนะ องค์ละ80 บาทน่าจะซื้อมาประมาณนี้แหละ เคยขายไปอยู่นะน่าจะเคยขายไปองค์ละเท่าไหร่องค์ละ90หรือองค์ละ100นี่แหละ บวกกำไรบางๆนะพี่ๆบอย พระรองไม่ได้บวกเยอะนะครับ หลายๆท่านว่าทำไมไม่ขายแพงๆกว่านี้มีกำลังซื้ออยู่นะครับแต่ว่า มันแบ่งแบบนี้มันสบายใจนะพี่ๆเน้นบวกเน้นซื้อขายกันไปนานๆนะครับ อันนี้หมายเลข72อันนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปู อันนี้จะลงยาข้างบนด้วยนะครับนี่ เห็นไหม นี่คมๆสวยๆเลย หลวงพ่อทองสุทธสีโลอันนี้หมายเลข72นะพี่ๆอย่างนี้ก็80 บาทเหมือนกันเอาแค่ราคาเดียวนี่แหละ เอาราคาเดียวหมดเลย โอ้โหองค์นี้สวยนะลงยาเยอะกว่าเพื่อนเลย หมายเลข34เศรษฐีแสนล้านนี่พี่ๆไปดูก่อนได้งานสมาคมนะครับ อย่างนี้ก็80 บาทด้วยพี่บุกมันโดนสะกิดนิดเดียว ไม่ได้ยุบมากพี่มันโดนสะกิดนิดเดียว นี่นะให้ดูก่อนนะ80 บาทด้วยพี่อันนี้ลงยาเยอะหน่อย จมูกแตะนิดนึงแต่ได้ลงยานะครับ เป็นผิวไฟนี้ก็80 บาทนะ ชอบก็ค่อยปิดมานะพี่ๆ เหมือนสโลแกนเราแหละชอบถูกใจถูกราคานะครับ ถูกใจถูกราคาปิดมานะครับอันนี้จะเป็นพระชุดแล้วนะครับได้ชุดละ3 องค์ ได้ชุดละ3 องค์ชุดนี้สวยนะนี่คัดมา3 องค์สวยๆนะอันนี้เป็นหลวงพ่อพัด ไม่มีกล่องนะอันนี้รุ่น 99มหาบารมีปี63นะปีลึกเลย นี่น่าจะเป็นกระไหลนะ ต่อโค้ดชัดเจน แล้วก็อันนี้จะเป็น หลวงพ่อพวง นี่น่าจะลูกศิษย์สายหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะเหรียญทรงเหมือนเหรียญสงน้ำแหละ เนี่ย อันนี้ออกปี46นี่ข้างหลังชัดเจนเลยอย่างนี้นะครับ สายนครสวรรค์สายภาคกลางนะครับ แล้วก็มีเหรียญนี้นี่ทีเด็ดเลยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับพี่ๆให้ไปอย่างนี้เลยนะปี39แท้ทันหลวงพ่อนะครับ นี่ชุดนี้ เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาสัก80 บาทได้ไหมพี่ๆ80 บาทเท่านั้นนะครับจะอยากสักขายสัก100นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเอา80 บาทแหละ สำหรับพระย่อยๆนะครับ10 บาท20 บาทก็มีความหมาย <laughs> นะพี่ๆจะเห็นว่าบางทียอดรวมที่บอยพระรองคิดไปจะเป็น210 บาทมั่ง220มั่งพี่ๆก็ ไม่ต้องว่ากันนะเพราะว่ามันเป็นกำไรนิดเดียวพี่ๆบางองค์บางคนผมก็ลดให้นะบางคนก็ไม่ได้ลดให้ก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ ถูกใจถูกราคาพี่ๆอันนี้ หลวงพ่อ อะไรนะผมจำหลวงพ่อนงนี่อันนี้พอดีคุณ น้าเขา ซื้อไปแล้วยกไปก่อนไม่เป็นไรนะครับพี่ๆอย่างนี้บอยพระรองดีใจนะครับที่ว่า เช่าไปแล้วไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องเอาไปนะครับ ดีกว่าส่งไปแล้วไม่รับอย่างเงี้ย เนี่ยหลวงพ่อนงอันนี้รุ่นอะไรนะรุ่นสงกรานต์อะไรนี่ประสบการณ์นะพี่ๆนี่เหรียญเนี้ย นครสวรรค์นะน่าจะนครสวรรค์ อันนี้เป็นหลวงพ่อสด วัดปากน้ำนี่อัมปาก้าเดี๋ยวส่องเหรียญนี้ให้ดู ใครอยากได้ไปส่องพระเก่านะนี่ อันนี้พระปี29นะ29หรือ27นี่แหละ เนี่ยอันนี้เป็นอาบาก้านะพี่ๆ เนี่ยรุ่นสดเนี่ยปี29นี่ ใครอยากได้พระเก่าๆไป ปี29ปีเกิดพอดี อันนี้นี่อันนี้ก็สวยนะอันนี้หลวงพ่อภูวัดไผ่ล้อมนะพี่ๆลูกศิษย์สายหลวงพ่อเงินนะ นี่ศิษย์สายตรงหลวงพ่อเงินเลย นี่หลวงปู่ท่าน เก่งนะหลวงพ่อภูพี่ๆกุมารท่านก็เก่งนะครับ ชุดนี้ก็80 บาทนะนี่ ไม่ต้องไปเดินหาชุดนี้สวยเลย นี่เอา80 บาทองค์นี้องค์เดียวผมก็น่าจะขาย80 บาทนะนี่ได้ พอดีได้มาเพิ่มนะหลวงพ่อภูหลวงพ่อสดนะครับ สวยเลยชุดนี้ หลวงพ่อภูวัดไผ่ล้อมเนี่ยเหรียญรุ่นนี้น่าจะทันหลวงพ่อด้วยมั้งเนี่ย คุ้มพี่ๆ80 บาทสำหรับใครที่ชอบสายพระ ลึกๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ หลวงพ่อทวด ออกวัดอะไรนะเดี๋ยวนะลืมแล้วนี่ข้างหลังจะเป็น เจ้าสัวหนึ่งสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวนะครับ นี่ลืมไปแล้วเนี่ยเห็นเปิดเป็นพันนะ เข้าไปดูก่อนก็ได้แต่ขายได้ไม่ได้ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อชื่น รุ่นสร้างโบสถ์พิมพ์นี้จะสร้างหลายหลวงพ่อนะ หลายหลวงพ่อมากหลวงปู่ค่ำหลวงปู่อะไร เยอะ พี่หลวงปู่ชื่นน่าจะหลวงปู่ชื่นวัดมาบข่าไหมเนี่ยระยอง ไม่แน่ใจนะพี่ๆบอกด้วยนะถ้าข้อมูลผิดนะครับ นี่แท้แน่นอน อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่มั่น ไอ้ข้างหน้าจะเป็นร5นะข้างหลังจะเป็นหลวงปู่มั่นน่าจะเป็นเนื้อฝาบาท นี่ เนี่ยชุดนี้ก็100เดียวเอ้ยเอา80 บาทพี่ๆไม่ถึง100เอาเท่ากันมีแค่3ชุดนะพี่ๆใครชอบพระ ชุด คุ้มอยู่นะเพราะว่า80 บาทเองนะพี่ๆคุ้มอยู่ ต่อมา อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อพัด น่าจะเหลือจาก EP ก่อนๆนะนี่ปิดตามหาลาภ168นะ เหลือองค์เดียวมันเป็นเนื้อคล้ายๆผงธูปนะตะกรุด2ดอกปัดทองข้างหลังนะครับ น่าจะเปิดอยู่ประมาณ90มั้ง80หรือ90เนี่ยบอยพระรองจำไม่ได้แล้วหลาย EP แล้ว สำหรับ EP นี้นะครับ ใครชอบนะนี่พร้อมเลี่ยมนะเลี่ยมกันน้ำ เลี่ยมอย่างนี้ถ้าผมไปเลี่ยมแล้วเขาแต่งขอบให้หน่อยนะ150นะพี่ๆ150สำหรับวันนี้เอา50 บาทพอนี่ เหลือองค์เดียวนะพิเศษเลย50 บาทนะครับ หลวงพ่อพัดนะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะ มาอันนี้เป็นหลวงปู่เฮง อันนี้เฮง168นี่ เฮง168มีกล่องนะพี่ๆ น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะนี่เนื้อชนวนชัดเจน ข้างหลังเป็นยันตีเนี่ยเงินมาไม่ขาดสาย อันนี้พระออกปี66นะพี่ๆนี่เนื้อชนวน สวยอะ นี่ได้มาไม่เคยเหลือเลยพี่ๆหลวงปู่เฮงนะชื่อท่านเป็นมงคลนะ หลวงปู่เฮงประภาโสลูกศิษย์เยอะศรีสะเกษ อันนี้เป็นยาขาวนะลงยาขาว ต่อโค้ดตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้เลี่ยมกันน้ำอย่างดีมีกล่อง ใครเอานะเอา120พี่ๆ หลวงปู่เฮงบอยพระรองมีมา2องค์นะอันเป็นเลี่ยมเมื่อกี้เป็นเลี่ยม กันน้ำนะอันนี้เป็นไมคอน นี่เฮงชนะจน เฮงชนะจนก็มีกล่องเหมือนกันนะนี่กล่องเหมือนกันพี่ๆถูกใจครับเอาไปนะ มีมา2องค์อันนี้เป็นงานเพียวนะครับ สำหรับใครตามหาอยู่นี่ข้างหลังจะเป็นยันแบบนี้ เมตตามหานิยมครบ8รอบเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆจมูกร้อย นี่ ใครเอาก็เอา120เหมือนกัน หมายเลข571หลวงปู่เฮงเฮงชนะจน เลี่ยมให้แล้วมา ต่อมาเป็นหลวงปู่จือมีมาองค์เดียวพี่ๆรุ่นพุทธรักษา นานๆจะได้เข้ามานะเป็นเนื้ออัปปาก้าหมายเลข20นี่ข้างหลังเป็นพญานาค นี่ที่ระลึก สร้างฝายนะครับรุ่นแรก เนื้อปากก้านี่ใจก็อยากจะเก็บไว้นะจะได้มาก็แบ่งหน่อย แบ่งไม่อยู่แบ่งไม่ออกก็ค่อยเก็บไว้เก็บไว้พอไม่มีพระก็เอาออกมาแบ่งอยู่ดีพี่ <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับตามภาษาคนชอบสะสมด้วยเหมือนกัน จมูกร้อยนะพี่ๆเป็นงานหน้ากากนะครับ ยาน้ำเงินงานหน้ากากหลวงปู่จือเนื้ออัปปาก้าด้วยนะนี่นานๆจะได้เนื้ออัปปาก้าหลวงปู่จือมา ใครเอานะมีกล่องให้ด้วย เนี่ยใครเอาบอยพระรองเอา150นี่ไม่โดนไม่ว่ากันนะพี่ๆไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับใครว่าสวยถูกใจได้เป็นเนื้ออัปปาก้าด้วยจัดเลยพี่ๆนี่150นะหลวงปู่จือนะครับ องค์สุดท้ายอันนี้ก็เป็นเนื้ออัปปาก้าห่วงเชื่อม หลวงปู่สมาน มีใครรู้จักไหมปากท่อราชบุรีนะครับ ได้เป็นเนื้ออัปปาก้านี่พิเศษเลยข้างหลังนะครับหลังเรียบต่อ9กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9โค้ดสอน่าจะรวมโค้ดเลยมั้งนี่ <laughs> เนี่ยตอกออ่างก็คืออัปปาก้าชัดเจนนะพี่น่าออกเป็นอัปปาก้าซาติน คลาสสิกคือห่วงเชื่อมนี่ หลวงปู่สมานท่านก็ดังอยู่นะ นี่ดังอยู่ สำหรับยุคนี้นะเป็นอัปปาก้าเลี่ยมมาให้อย่างดีไหนละกล่องมีไหม นี่ เมตตา7รอบนะพี่ๆมีกล่องให้เนื้ออัปปาก้า เอา120เท่ากัน มีหลวงปู่จือที่จะแพงกว่าเพื่อนหน่อยนะพี่ๆเพราะว่าแพงจริงหลวงปู่จือแพงจริง120นะหลวงปู่สมานนะครับ โอเคก็ EP นี้ก็ขอสั้นๆเท่านี้ก่อนนะพี่ๆ โทรมาได้เลยนะพี่ๆวันนี้น่าจะสดชื่นขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โทรมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนโทรมาไม่เป็นไรนะครับ สำหรับที่บอยพระรองไม่ลงคลิปช่วงที่หายไปก็เพราะว่าเกี่ยวกับการนอนนะพี่ๆก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่รอแล้วก็คนที่โทรมานะครับ มันมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนนะบางทีช่วงดึกๆมีสายเข้ามีอะไรเงี้ยจากที่หลับๆอยู่ปกติผมก็นอนดึกอยู่แล้วนะแต่ว่าช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมาไม่ได้นอนเฉยๆพี่ๆก็ อยากให้พี่ๆทราบเท่านี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็โทรมาได้เลยโทรมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ โทรมาได้เลยนะพี่ๆโอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคุณน้าคุณอาที่ทักหรือโทรมาเป็นห่วงกันนะครับ บอย พระรองขอบพระคุณมากๆเลยนะครับEP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้เจอกัน EP หน้านะครับมีสวยๆอะไรมาเดี๋ยวมาไล่ให้ชมครับ ขอบพระคุณครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ